ห้านาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift POWER YOU UP! FIFA Online สี่ Anniversary เทศกาลความสุข สนุกทุกสนาม แจกหนักจัดเต็มกันได้ที่ FIFA Online สี่ เกมฟุตบอลออนไลน์ฟรีบน พี ซี และมือถือได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เรียลแฟนจัดหนักจัดเต็มทัวร์แดงเดือด ลุ้นเชียร์ปีศาจแดงติดขอบสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดตุลาคมนี้สนใจ แอดไลน์เลยครับ แอท เรียลแฟน เจ็ดแปดเก้า เปิดตัวแล้วนะครับ คอลเลกชันที่ สาม ของ Red Store by ดูบอลกับ แนท This is my club ทั้งสีดำและสีขาว ผ้านุ่ม งานสกรีนเนียนทนทาน แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปซื้อเสื้อ พี พี อี ให้กับทีมแพทย์ และพยาบาลที่โรงพยาบาลแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน แต่พวกเราทุกคนจะสู้ไปด้วยกัน ถ้าไหนสนใจทัก Inbox ไปที่เพจ Red Store by ดูบอลกับ แนท ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใครที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกับเพื่อนๆคอเดียวกันเรื่องปีศาจแดงนะครับ ผมฝากลิงก์วิเชียร์วันคลับ Open Chat ด้านล่างนะครับ และท่านไหนที่อยากจะช่วยสนับสนุนช่องดูบอลกับแนท ผมเปิดรับสมัคร Membership แล้วนะครับ เพียง แปดสิบ บาทต่อเดือนครับ เพียงท่านคลิกปุ่มสมัครหรือว่าจอยด้านข้างปุ่ม Subscribe ครับ ขอบคุณท่านที่ช่วยทำให้ช่องดูบอลกับแนทนั้นเติบโตขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ แมตช์อุ่นเครื่องนัดสุดท้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงเตะค่ำวันนี้นะครับ หรือว่าวันเสาร์ที่ เจ็ด สิงหาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ โดยจะพบกับเอเวอร์ตันนั่นเองนะฮะ เบื้องต้นเราจะได้เห็นนักเตะอย่างแฮร์รี่แม็กควาย วิกตอร์ลินเดเลฟ ลุคชอว์ สกอตต์แม็กโทมิเน ดอนนี่ฟันเดเบก แล้วก็บรูโน่ ฟ r นันเดสครับ ลงเล่นเป็นเกมแรก แน่นอนนะครับว่าเป็นการลงเรียกความฟิตนัดสุดท้ายก่อนจะถึงเกมลีกนัดเปิดสนามกับลีดส์ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าได้อุ่นกันมาเยอะเลยนะครับ ส่วนเอดิสัน คาวานี่เนี่ยปรากฏภาพเขากำลังเรียกความฟิตอยู่ในยิมนะฮะ ก็คือต้องบอกว่าปิดฤดูกาลรอบนี้มันมีปัจจัยหลายอย่างครับที่ทำให้นักเตะหลายคนเนี่ยมาซ้อมร่วมกับเพื่อนช้านะฮะ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของการเดินทางไปพักร้อนในทวีปอื่น แล้วการกักตัวจากมาตรการโควิดด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็อาจจะรวมถึงการมารวมทีมช้าของเจดอนซานโช แล้วก็ราฟาเอลวารานสองนักเตะใหม่ของทีมด้วยเช่นกันครับ เบื้องต้นเนี่ยโอเลกุน่าโซชายอมรับแล้วนะครับว่าทั้งซานโชและวารานไม่น่าจะลงเล่นเป็นตัวจริงได้ทันในเกมเจอลีดส์นะครับ แต่ก็มีโอกาสที่ทั้งคู่เนี่ยจะมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนั้นนะครับ แล้วก็ไปอัดเต็มสตรีมในนัดเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในเกมต่อไปแทน คือเมื่อวานเนี่ยโอเล่ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับร็อบดอว์สันนะครับผู้สื่อข่าวจาก อี เอส พี เอ็น ในหลายประเด็นด้วยกัน ซึ่งผมก็ไลฟ์สรุปไปนะครับใน Transfer Center Live คืนวันศุกร์ที่ หก สิงหาคม แล้วก็แปลตัวเต็มในเพจไปแล้วนะครับ ประเด็นสำคัญเท่าที่จับใจความได้คงจะเป็นเป้าหมายในการลุ้นแชมป์ให้ได้ในฤดูกาลนี้นะครับ และการเก็บแต้มอยู่ในกลุ่มนำให้ได้จนถึง สอง เดือนสุดท้าย เป้าของโอเล่คือการทำยังไงก็ได้แหละครับ ไม่ให้แต้มขาดจากจ่าฝูง หรือว่าก็คือขอให้ได้ลุ้นแชมป์นานที่สุดนั่นเองฮะนอกจากนั้นเนี่ยยังเน้นในเรื่องของการวางรากฐานให้กับสโมสรนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาและทีมงานทำมาตลอด สอง ปีครึ่ง รวมถึงการทำงานหนักของนักเตะตามวิถีของสโมสร ขณะที่การดึงนักเตะนั้นเนี่ยในยุคของเขาเนี่ยนะครับก็มีการทำการบ้านแล้วก็เล็งเป้าหมายมาอย่างดี ไม่มีการซื้อนักเตะเป้าหมายรองเพียงแค่ให้ทีมมีใครสักคนมาชูเสื้อ แต่ที่ต้องเลือกนักเตะคนนั้นคนเดียวเนี่ยก็เพราะว่าทีมทำการบ้านไว้แล้วครับกับทั้ง character นิสัยใจคอ และสไตล์การเล่นของนักเตะคนนั้นนะครับซึ่งนั่นก็ตอบคำถามนะครับว่าทำไมทีมต้องรอเจดอนซานโชมาหนึ่งปีเต็มๆ หรือแม้แต่ทำไมสุดท้ายทีมถึงเลือกราฟาเอลวาราน ทั้งสองคนเนี่ยมีการทำการบ้านเอาไว้นานแล้ว และมีการติดต่อกับนักเตะมานานแล้วเช่นเดียวกันครับขณะที่นักเตะเยาวชนคือสิ่งที่ทีมโค้ชชุดนี้ไม่ได้ละเว้นนะครับ โซชายืนยันว่าสโมสรมองถึงการวางเส้นทางอาชีพให้กับเด็กๆหลายคน เช่นเมสันกรีนวูดที่โอเล่เองก็ไม่ยอมซื้อกองหน้าคนอื่นๆมาแทนโรเมลูลูกากูในระยะยาว ก็คือดึงโอเดียนอิกาโลแล้วก็เอดินสันคาวานี่ซึ่งอยู่ในสถานะกองหน้าจอมเก่าก็เพื่อมาประคองแล้วก็ให้คำแนะนำกับมาคัสแรดฟอร์ด อองโตนี่มาซิยาหรือแม้แต่เมสันกรีนวูดเองครับก็เพื่อจะให้กรีนวูดเนี่ยมีพื้นที่ในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง มีแมตช์ในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรอศูนย์หน้าคนสำคัญซึ่งโซชามองไว้นานแล้วเป็นตัวหลักในระยะยาว ซึ่งอาจจะมาตลาดซื้อขายซัมเมอร์หน้าครับ ส่วนเยาวชนรายอื่นที่ต้องปล่อยยืมทีมก็ทำการบ้านกับทีมคู่ค้าอย่างมีแบบแผนนะครับเช่นล่าสุดในเอธานแลดครับแบ็คขวาดาวรุ่งที่สื่อเวลส์กระพือว่ากำลังจะถูกปล่อยยืมอีกปีให้กับสวอนซีซิตี้นะครับหรือแม้แต่ฟาคุนโดเปลิตรีที่ถูกปล่อยให้กับอาราเบสยืมตัวก่อนหน้านี้นะครับส่วนนักเตะที่อยู่กับสโมสรต่อนั่นก็คือนักเตะที่มีโอกาสไปต่อได้ แต่ว่าต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากทีมโค้ชและก็รุ่นพี่นะครับ ซึ่งอาจจะหมายถึงเคสของแอนโทนี อีลังกาโชลาเชเรชิเร่หรือว่าฮันนิบาเมชบรีครับทีนี้ครับในส่วนของนักเตะขาเข้าที่ยังเหลือเนี่ยโซชาก็ยังตอบไม่ชัดนะครับ แล้วก็ให้พวกเราแฟนบอลติดตามกันต่อว่าจะมีเข้ามาเพิ่มอีกหรือเปล่าสื่อระดับสูงแม้กระทั่งไซมอนสโตนเคียร์หนึ่งจาก บี บี ซี ครับยืนยันว่าสโมสรอาจจะมองถึงการปล่อยผู้เล่นไปบางส่วน และให้มองถึงการดึงนักเตะใหม่เข้ามาแทนนะครับซึ่งโอกาสในการดึงนักเตะใหม่นั้นเฟรดริกฟิตเวตเทียสามจากแดกลาเดสื่อนอร์เวย์ก็ระบุว่าเขาได้ยินมานะครับว่ายูไนเต็ดจะมีนักเตะใหม่สี่คนไม่รวมทอมฮีตันซึ่งก็หมายความว่านอกจากซานโชและวารานแล้วเนี่ยจะมีเข้ามาอีกสองคนครับซึ่งประมวลจากแหล่งข่าวทั้งหมดก็คล้ายกับว่ายูไนเต็ดจะมองไปถึงตำแหน่งมิดฟิลด์อีกหนึ่งจุดแล้วก็คีแรนทิปเปียจริงๆครับแต่ว่าทั้งดีลขาออกแล้วก็อีกสองตำแหน่งที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจะเอาเข้ามานะครับอย่างเช่นดีลของเอดูโดกามาวินกามันก็มีความซับซ้อนครับมีรายงานจากโมเมดบูฮับซี่เทียนหนึ่งอดีตผู้สื่อข่าว อาร์ เอ็ม ซี Sport นะครับระบุว่าตัวเอเย่นอย่างโจนาธานบาร์เน็ตเนี่ยต้องการให้นักเตะมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่ากามาวินก้ามองถึงการไปสเปนหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงมากกว่ามันเลยยากแล้วก็ค่อนข้างจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนแล้วครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวนักเตะไม่มีใจเลยนะครับเพราะว่าถ้าสุดท้ายเนี่ยเขามาเล่นให้กับยูไนเต็ดเนี่ยมันก็คือการตัดสินใจของตัวนักเตะเองก็คือนักเตะมีใจจะมาผจญภัยกับเราแล้วนะครับก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายเนี่ยการพูดคุยกันระหว่างบาร์เน็ตกับตัวนักเตะเนี่ยมันจะจบลงยังไง แต่ว่าถ้าดีลกามาวินก้ามันไปต่อไม่ได้จริงๆเนี่ยรูเบนเนเวสอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับส่วนซาอูนิเกสก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นตัวแทนในกรณีที่ปอป็อกบาย้ายจากทีม ซึ่งตอนนี้เนี่ยโอกาสนั้นก็คือป็อกบาย้ายเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นไม่มาก เพราะว่ามีโอกาสที่ตัวนักเตะเนี่ยจะอยู่ต่ออีกหนึ่งซีซั่นหรือไม่ก็ต่อสัญญากับทีมออกไปนะครับ ส่วนเดคลันไรซ์ถ้าทีมจะเล่นดีลนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นซัมเมอร์หน้ามากกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาที่สูงมากของเดคลันไรซ์ทำให้อีกหลายทีมไม่ว่าจะเป็นเชลซีเอง หรือแม้แต่ยูไนเต็ดเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าต่อให้เชลซีจะได้ตัวก็เหนื่อยครับเพราะว่าราคาสูง ส่วนยูไนเต็ดเนี่ยเล่นดีลใหญ่ทั้งซานโชรวมถึงได้วารานมาแล้วด้วยเนี่ยการที่จะไปแตะดีลของเดคลันไรซ์ค่อนข้างจะยากในตลาดซื้อขายรอบนี้ครับปิดท้ายที่เจสันเบิร์ดผู้สื่อข่าว tier สองจากเทเลกราฟครับก็ยืนยันนะครับว่ายูไนเต็ดมีการติดต่อไปที่ตัวแทนของเลโอเนลเมสซี่จริงๆ คืออย่างน้อยก็ให้ความสนใจกับเมสซี่จริงครับอันนี้คือสื่อระดับสูงรายงานจริง แต่ว่าท้ายที่สุดนั้นคุณพ่อของเลโอเนลเมสซี่เดินดีลทีมมาอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็โมฮัมเหม็ดบูฮาฟซี่ tier หนึ่งก็รายงานว่าตัวนักเตะเลือกไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งก็เป็นเต็งจ๋าที่สื่อกะเกงกันตั้งแต่รู้ว่าเมสซี่จะไม่ได้อยู่กับบาร์เซโลนาต่อแล้วนะครับขณะที่ฟริโซโรมาโน่ครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งก็ระบุว่าเนย์มาร์คืออีกหนึ่งนักเตะที่พยายามจะเร่งให้เกิดดีลนี้ขึ้นด้วยเช่นกันนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ยินดีกับเมสซี่ที่กำลังจะได้ทีมใหม่และเปแอสเชที่ได้สุดยอดนักเตะที่ดีที่สุดในโลกไปค้าแข้งด้วยนี่แหละครับวัฏจักรของโลกฟุตบอลครับอย่าลืมนะครับว่าใครอยากจะคุยเต็มอิ่มในเรื่องปีศาจแดงและรู้จักเพื่อนใหม่ผมฝากลิงก์ไปที่วันคลับ Open Chat ด้านล่างนะครับกดไป add เข้ากลุ่มกันได้และขอขอบคุณทุกท่านครับสำหรับทุกกำลังใจและทานน้ำใจที่สั่งซื้อเสื้อ This is my club อยากใครสนใจ Inbox มาที่เพจ Red Store by ดูกับแนทนะครับเพราะท่านคือส่วนหนึ่งในการช่วยทีมแพทย์และพยาบาล ซึ่งเวลานี้ทำงานกันหนักมากด้วยชุด PPE ซึ่งมันเกราะกำลังสำคัญให้กับพวกเขานะครับอย่าลืมนะครับย้ำอีกครั้งท่านไหนสนใจ Inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างนะครับสามัคคีคือพลังสู้ความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่ และ Real Fan Travel and Sports.